โควิดกลายเป็นเรื่องล้าสมัย สงครามรัสเซียยูเครนยังจะกระทบการท่องเที่ยวยุโรปมากกว่า อันนี้มาจากสองข่าวรวมกันนะครับ หัวข้อข่าวแรกเนี่ยคือไม่มีความจำเป็นที่จะต้องแคนเซิลหรือเลื่อนการเดินทางไปยุโรป เพราะว่าเรื่องของโควิดโอมิครอน แล้วก็อีกหัวข้อหนึ่งก็คือวัน holiday วันท่องเที่ยวที่จะมาถึงเนี่ยมันคงจะเป็นช่วงที่ยุ่งเหยิงสำหรับยุโรปอย่างแน่นอน ยุ่งเหยิงคือแบบว่าเขาขนาดสงครามนะ ตามข่าวนี้สงครามยังจะกระเทือนกับยุโรปตะวันตกแค่ประมาณไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ที่กระเทือนมากหน่อยก็คงจะเป็นยุโรปทางตะวันออกที่อยู่ใกล้ๆกับยูเครน แล้วก็พวกที่อยู่ล่างๆที่ห่างออกมาหน่อยนึง ก็จะกระเทือนมากขึ้นอีกหน่อย หมายถึงว่ากระเทือนที่สุดก็คือที่อยู่ใกล้แล้วก็ห่างออกมาอีกหน่อยนึงก็ก็กระเทือนแต่ว่าน้อยกว่า และส่วนยุโรปตะวันตกก็คือยังอะไรดีอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมนีอะไรประมาณนี้ก็กระเทือนไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ครับในเวลานี้เราจะสังเกตได้ว่าถ้าประเทศไหนเนี่ยที่ยังไม่ยอมเลิกเกี่ยวกับเรื่องของกฎโควิด หรือผ่อนคลายลงแต่ว่าผ่อนคลายแบบกระดึบกระดึบเนี่ยนะสังเกตว่าประเทศนั้นเนี่ยจะต้องมีอะไรลับๆกับโควิดอย่างแน่นอน เพราะว่าโควิดเนี่ยมันมาอยู่กับเรานานเกินไปแล้ว คือสองปีกว่าๆเกือบจะสามปีอยู่แล้ว อีกไม่กี่เดือนนะ แล้วคืออะไรที่มันอยู่นานน่ะคนก็จะเริ่มปรับตัวใช่ไหมโดยเฉพาะพวกหาผลประโยชน์ก็จะเริ่มปรับตัว แล้วเขาก็จะเริ่มทำธุรกิจอะไรลับๆเกี่ยวกับโควิดเนี่ย แสดงว่าประเทศไหนที่แบบว่าเลิกช้าหรืออะไรเงี้ย เพราะว่าตอนนี้มันไม่มีเหตุผลที่จะต้องมาแบบบ้าตัวเลขแล้วไง ใช่ไหม ถ้ายังไม่ยอมเลิกหรือเลิกช้าเนี่ยแสดงว่าต้องมีการหาผลประโยชน์อะไรกับโควิดอย่างแน่นอน แต่จะมากจะน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเชื่องช้าแค่ไหน ครับสำหรับยุโรปเนี่ยก็คือมีถึงหกประเทศแล้วที่เลิกไปหมดทุกอย่าง ทั้งการเข้าประเทศ ทั้งมาตรการภายในประเทศเลิกหมดทุกสิ่งทุกอย่างแบบที่เราไม่ต้องเช็คกฎระเบียบใดๆเลยในการจะเข้าประเทศนี้เกี่ยวกับโควิด ก็คือถ้ามีวีซ่าอยู่แล้วก็ไปได้เลยจบไม่ต้องดูอะไรทั้งสิ้นนะครับ ในนี้ก็จะมีบอกเอาไว้ ส่วนประเทศอื่นๆในยุโรปนั้นยังคงมีกฎระเบียบอยู่บ้าง แต่ว่าการเข้าประเทศเนี่ยเขาก็อิสระแล้วส่วนใหญ่ก็เป็นทางเลือกแล้วว่าเออถ้าเราฉีดวัคซีนแล้วก็คือจบไม่ต้องตรวจโควิด ถ้าเรายังไม่ฉีดวัคซีนก็ตรวจโควิด ส่วนใหญ่จะเป็นแค่นั้น แต่ว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆเพิ่มเติมอาจจะต้องศึกษาก่อนนิดนึงนะ ส่วนประเทศในเอเชียเท่าที่ดูมาตรการมาก็คือยังคงมีขั้นตอนมากกว่ายุโรปบ้าง ก็คือนอกจากมีใบฉีดวัคซีนแล้วอาจจะยังต้องมีการตรวจโควิดก่อนเข้า หรือบางประเทศมีการให้ซื้อประกันเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ย ยังมีมากกว่าเหมือนประมาณว่ายังล้าหลังกว่าอยู่นิดนึง แต่กำลังตามมา แต่ที่แน่ๆคือทุกประเทศที่ว่ามานี้ไม่ต้องขออนุมัติอะไรก่อนเข้าประเทศด้วยซ้ำ ฉะนั้นระบบอย่างเช่น Thailand Pass เนี่ยมันเป็นอะไรที่ล้าสมัยที่สุด ครับก็คือเขาก็ส่วนใหญ่จะพยายามก้าวข้ามโควิดกันแล้วจริงๆอย่างที่เขาพูดให้เป็นโรคประจำถิ่นบ้างหรืออยู่ร่วมกับโควิดบ้างอะไรบลาบลาแต่ของเราปากก็พูดเหมือนกับเขาได้เลยนะคือ in trend in trend แต่ว่าการกระทำนี้คนละเรื่องยังคงพยายามยกตัวเลขมาเป็นข้ออ้างอย่างเช่นที่อ๊อฟเพิ่งจะพูดไปวันก่อนก็คือถ้าไอ้เรื่อง Thailand Pass หรือ Test and Go อะไรเนี่ยจะผ่อนคลายหรือจะยกเลิกหรือจะอะไรเนี่ยคือเราจะต้องดูหลังสงกรานต์ก่อนนี่คือหาทางเตะถ่วงออกไป คือดูว่ามันพุ่งไหมเชื้อถ้าไม่พุ่งเดี๋ยวเราค่อยมาประชุมประชุมแล้วค่อยคิดว่าจะยกเลิกนี่ไงนี่ไงเลิกแน่เลิกแน่แต่ว่าขอเตะถ่วง ครับก็ก่อนที่จะออกเลยเถิดจากหัวข้อนะครับเอาอันแรกก่อนนะครับว่าที่ไม่มีความจำเป็นต้องยกเลิกหรือเลื่อนการเดินทางเพราะว่ากระจอกกระจอกอย่างโอมิครอน อ่าก็ไม่ได้บอกกระจอกแต่แค่ว่า ไม่ต้องเลื่อนหรือไม่ต้องยกเลิกจริงๆเพราะว่าการระบาดของโอมิครอน คำกล่าวนี้ก็มาจากผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์นะครับว่าเออเราไม่จำเป็นต้อง ไปกังวลว่าเราจะต้องยกเลิกหรือเลื่อนเที่ยวบินหรือเปล่าก็คือสามารถจองการเดินทางไปได้โดยที่ไม่ต้องเป็นห่วงอะไร คือที่เป็นห่วงไม่ใช่ตัวเชื้อโรคแต่เป็นห่วงก็คือมาตรการของประเทศปลายทางเอ่อว่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรไหมซึ่งจะไม่เปลี่ยนแน่นอน หมายถึงว่าไม่ได้เปลี่ยนไปในทางที่แย่ลงแน่นอน อ่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ของ ซี เอ็น เอ็น นะครับเป็นนักวิเคราะห์เป็นนักวิเคราะห์เอ่อทางการแพทย์ก็บอกว่าตัวเชื้อกลายพันธุ์ใหม่เนี่ยมันแพร่ระบาดได้ง่ายกว่าเวอร์ชันก่อนหน้านั้นก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้ก่อให้เกิดการเจ็บป่วยมากกว่าเลยเกิดการเจ็บป่วยไม่มากหรือแทบจะไม่มีฉะนั้นไม่เป็นอะไรที่จะต้องน่าเป็นห่วง โดยเฉพาะคนที่ได้ฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ย ไปอย่างน้อยสักหนึ่งเข็มเนี่ยแม้กระทั่งฉีด booster ไปด้วยเนี่ยยิ่งไม่ต้องมากังวลอะไรเกี่ยวกับการป่วยเลย ฉะนั้นแล้วมันมีความเสี่ยงที่ต่ำไม่รู้จะต่ำยังไงแล้ว เกี่ยวกับเรื่องของตัวเชื้อนี่นะครับฉะนั้นไม่มีความจำเป็นต้องเลื่อนการเดินทางหรือปรับเปลี่ยนแผนการเดินทางแต่อย่างใด แล้วก็ตรงนี้ที่ออฟบอกไว้ตอนต้นนะครับ รายชื่อของประเทศในยุโรปเนี่ยที่ยกเลิกข้อจำกัดเกี่ยวกับโควิดเนี่ย คือมันมีมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะหกประเทศนี้ที่ยกเลิกหมดทุกอย่างจริงๆคือหมายถึงว่าเราไม่ต้องไปดูอะไรเลยมีวีซ่าแล้วก็ไปได้เลยไม่ต้องดูเลยจะต้องทำอะไรก่อนไหมไม่ต้องดูเพราะมันไม่มีรวมถึงในประเทศก็ไม่มีเงื่อนไขใดๆเรื่องใส่แมสเรื่องไอ้วัคซีนพาสปอร์ตเรื่องทำบ้าบอคอแตกอะไรก็ไม่มี ในหกประเทศนี้ไม่มีอะไรจริงๆเหมือนก่อนโควิดไม่ต้องดูไม่ต้องเช็คอะไรเลยก็จะมีฮังการี ไอซ์แลนด์ไอร์แลนด์ ไอร์แลนด์ที่อยู่ติดกับ ยู เค นะครับแล้วก็นอร์เวย์โรมาเนียและสโลวีเนียหกประเทศนี้ไม่มีอะไรเลยจริงๆ ฉะนั้นคนทุกประเทศจากทั่วโลกสามารถเข้าสู่ประเทศพวกนี้ได้ไม่ต้องห่วงว่าเรื่องของฉีดวัคซีนฉีดหรือไม่ฉีดเข้าได้หมด ไม่ต้องตรวจโควิดแม้กระทั่งไม่ฉีดวัคซีนก็ไม่ต้องตรวจโควิดไม่ต้องโชว์ใบฉีดวัคซีนด้วยอีกต่างหาก โชว์ใบตรวจโควิดก็ไม่ต้องคือไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องตรวจไม่ต้องฉีด ทั้งก่อนเข้าและหลังเข้า ไม่มีอะไรเลยทั้งสิ้น คือนี่แหละเราอยู่กับเรื่องพวกนี้มานาน แล้วพอเขาบอกว่าเลิกปุ๊บเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะยังไม่แน่ใจเราก็จะต้องให้มีการย้ำแล้วย้ำอีกว่าไอ้นั่นก็ไม่ต้องอันนี้ก็ไม่ต้องเราถึงจะวางใจเพราะว่าเราอยู่มานานไงเริ่มจะเคยชินกับมาตรการพวกนี้ แล้วก็นอกจากประเทศที่พูดเมื่อกี้แล้วเนี่ยประเทศอื่นก็จะค่อยๆยกเลิกกฎระเบียบเกี่ยวกับโควิดนะครับแต่ว่าช้ากว่าหกประเทศนี้ แต่ดูเหมือนว่าประเทศที่ยังคงจิตตกที่สุดประเทศหนึ่งในยุโรปน่าจะเป็นอิตาลี เพราะว่ายังคงต้องมีการโชว์พาสอะไรตอนที่จะคือคือหมายถึงว่าในประเทศเราก็ต้องดูเพราะว่าเราบางทีถ้ามาเที่ยวเนี่ยแล้วถ้าเกิดเขายังให้โชว์วัคซีนพาสปอร์ตอยู่เนี่ยก็อาจจะมีการกังวลนิดนึงว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่าใช่ไหมฉะนั้นเขาต้องบอกว่าเลิกหมดทุกอย่าง เราถึงจะวางใจได้ แล้วคิดว่าถ้าไม่มีอะไรมานอกจากโอมิครอนนะครับปีนี้ก็คงจะทยอยยกเลิกกันไปจนเกือบหมดแล้วอย่างแน่นอน แล้วหัวข้อที่สองนะครับที่บอกว่าเออสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยกระทบการท่องเที่ยวยุโรปมากกว่าตัวโควิดซะอีก หมายถึงว่าถ้าเปรียบเทียบในช่วงนี้นะครับถ้าเปรียบเทียบกับโควิดมาใหม่ๆเนี่ยอันนั้นคนละเรื่องแหละเพราะว่าถึงขั้นล็อกดาวน์ปิดประเทศไปเลยเนี่ยอันนั้นคือกระทบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ว่าอันนี้คือหมายถึงว่าเทียบกันกับช่วงนี้ว่าเรื่องของโควิดเนี่ยโอมิครอนเนี่ยกระทบการท่องเที่ยวน้อยกว่าสงครามซะอีกในช่วงนี้ฉะนั้นถ้าเกิดใครกำลังวางแผนทริปจะไปยุโรปอยู่เนี่ยแล้วกังวลนะครับว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่าตรงนี้ก็นะน่าจะยืนยันได้ก็คือโดยเฉพาะพวกประเทศฝั่งตะวันตกทั้งหลายที่จะแทบจะไม่กระเทือนเลย ก็จะมีแต่ประเทศที่อยู่ใกล้ๆแล้วก็ห่างออกมาหน่อยนึงที่จะมีกระทบบ้าง คือไม่ได้กระทบว่าจะมีอันตรายอะไรนะครับกระทบว่าคนจะมาหาเขาน้อยลงฉะนั้นถ้าเราไปเนี่ยมันจะโล่งมากขึ้น ยกเว้นแต่ว่าไอ้ที่อยู่ติดกันจริงๆแบบว่าใกล้มากจริงๆอันนี้อาจจะสุ่มเสี่ยงนิดนึง หมายถึงว่าใกล้ก็คือแบบใกล้ชายแดนอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเราไปแบบห่างมากเลยไม่มีปัญหา เบื้องต้นแล้วรายงานจากสายการบินต่างๆคือเที่ยวบินตามข่าวนี้คือจากอเมริกาที่จะบินไปเที่ยวยุโรปหรืออังกฤษเนี่ยก็รายงานว่าไม่ได้มีการปรับมาตรการหรือปรับลดเกณฑ์ใดๆคือหมายถึงว่าไม่ได้กลัวว่าจะมีคนมาน้อยลง ครับเขารายงานที่จะยังคงเดินทางกันอยู่ตามปกติ ในทางตรงกันข้ามนะครับสำรวจการจองเที่ยวบินนะครับที่จะไปยุโรปและอังกฤษเนี่ยที่สำรวจตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์จนถึง ยี่สิบสอง มีนาโชว์ว่าความต้องการในการเดินทางเนี่ยกลับเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำ แถมยังความหนาแน่นในการจองที่นั่งเนี่ยยังกลับไปสู่ระดับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงปี สองพันสิบเก้า ด้วยซ้ำหมายความว่าเขาฟื้นตัวกันแล้วไงฟื้นตัวไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของระดับช่วงก่อนโควิดด้วยซ้ำ ไม่เหมือนบางประเทศนะที่เอาพูดไปแล้วบางประเทศ ยังได้แค่ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ <laughs> ถ้าเทียบกับช่วงก่อนโควิด แล้วแถมยังมาคุยโวแบบที่ไม่ทันยุคสมัยเขาบอกว่าภายในปีนี้การท่องเที่ยวของไทยจะฟื้นได้อยู่สู่ระดับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปีหน้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปี หกเจ็ด แต่นี่เขา เก้าสิบ แล้วนะครับ เก้าสิบ แล้วนะ โดยที่แบบตอนนี้เลยนะ แต่ของเราหวังได้แค่ปีนี้จะ สามสิบ ซึ่งแม้แต่ สามสิบ เราก็ยังมองไม่เห็น เพราะว่าจากมาตรการจิตตกมากมาย คือคนที่กระเทือนจากสงครามรัสเซียยูเครนจริงๆเนี่ย ก็จะมีอยู่แค่ประเทศที่อยู่ใกล้ๆ อย่างเช่นโปแลนด์ อ่า แล้วตัวยูเครนเอง อันนี้ใครยังคิดจะไปอยู่นี้คงแทบไม่มีนะ ยูเครนเนาะ แต่ประเทศใกล้เคียงอย่างโปแลนด์ มอลโดวา ก็มีการจองทริปน้อยลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ประเทศที่ห่างออกมาอีกหน่อยอย่างฮังการี จอร์เจีย บัลแกเรีย แล้วก็ประเทศแถบทะเลบอลติกทั้งหลาย สงสัยจะมีโครเอเชีย แอลเบเนียของออฟด้วย <laughs> ออฟเพิ่งออกมาจากประเทศโครเอเชียเข้าอิตาลีนะครับ ก็สังเกตว่าโครเอเชียก็คนน้อยๆ ก็คือมีการลดลงของเที่ยวบินเนี่ยที่ที่จองเข้ามาเนี่ยลดลงประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พวกนี้จะอยู่ใกล้นิดนึงทั้งนั้น แล้วประเทศที่ห่างออกมาอีกหน่อย ที่ลดไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะมีฟินแลนด์ อ่ะโปแลนด์ด้วยเหรอ เมื่อกี้มีไปแล้วไม่ใช่หรือ แล้วก็เช็กเกีย ก็คือเช็กรีพับลิก สโลวาเกีย โรเมเนีย ตุรกี กรีซ อ่ะอ๋อโครเอเชีย ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ สโลวีเนีย สเปน and โปรตุเกส เกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ อยู่ห่างตั้งไกลนะสเปนกับโปรตุเกสเนี่ย ก็คือประเทศพวกนี้เขาลดกันไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หมายถึงคนที่จองเที่ยวบินเข้ามา แต่อีกในหนึ่งยุโรปทางตะวันตกอย่างเช่นฝรั่งเศส เยอรมนี อิตาลี เอ้ยเดี๋ยวอิตาลีอยู่ใกล้กว่าอีกนะ ออสเตรีย สวิตเซอร์แลนด์ เบลเยียม นอร์เวย์ เนเธอร์แลนด์ ไอซ์แลนด์ และสวีเดน เอ่อ มีการจองเข้ามาลดลงแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ก็คือผลจากสงครามเนี่ยไม่ได้กระเทือนมากเลย แต่การกระเทือนของทางยุโรปตะวันตกที่มียอดการจองที่ลดลงมากเนี่ย เขาคิดว่าเป็นแค่ชั่วคราวเท่านั้นเอง เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็ต้องการจะดูสถานการณ์ของสงครามนิดนึง แล้วก็ยุโรปจะทำอะไรเกี่ยวกับสงครามนี้ก่อนที่จะจอง จากท่อนนี้คือคนอเมริกันเขาก็กังวลเหมือนกันหรือ นึกว่าเขาจะกล้าเดินทางกันหมดสิยังไงก็ตามจากคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญ ส่วนตะวันตกของยุโรปยังคงปลอดภัยที่จะไปเที่ยว แล้วก็ไม่มีความจำเป็นสำหรับชาวอเมริกัน คือเขาพูดถึงอเมริกันเลยนะ เจาะจงเลยนะ ที่จะยกเลิกการเดินทาง เอาเป็นว่าจากข่าวแรกคือเกี่ยวกับโควิดโอมิครอนเนี่ย ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเลื่อนหรือยกเลิกการเดินทาง และแม้กระทั่งเรื่องของสงคราม คนที่จะไปเที่ยวทางยุโรปตะวันตก เยอรมนี ฝรั่งเศส อิตาลี อ่า อังกฤษอะไรเงี้ย ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องยกเลิกการเดินทางเช่นเดียวกัน ก็คือโควิดเนี่ยมันหยุดยั้งการเดินทางของเรามาสองปีกว่าแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องสงครามตรงนี้เข้ามาเนี่ย แต่ว่ามันก็ไม่ได้ส่งผลอะไร เพราะว่ามันอยู่ตั้งไกลแล้วก็มาตรการเขายังไงก็จะสกัดไม่ให้มันมีการรบต่างๆเกิดขึ้นในยุโรปอยู่แล้ว ฉะนั้นอย่าให้อะไรมันมาหยุดยั้งการเดินทางของเรา หลังจากที่เราต้องหยุดไปถึงสองปีกว่าๆนะ ถ้าเรายังแบบไม่กล้าอยู่อีกเนี่ย ก็จะกลายเป็นสามปี ฉะนั้นอย่าให้อะไรมามันมันมาหยุดยั้งทั้งโควิดทั้งอื่นๆอีกมากมายไม่มีอะไรสามารถหยุดยั้งเราได้จากการที่เราจะเดินทางออกไปท่องโลกนะครับตอนนี้ก็ทุกคนฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ